ที่สองเป็นคนไทยที่ตัดสินใจอพยพออกมาก่อน แต่ว่าติดค้างอยู่ที่เชียงตุงตอนใต้ของรัฐฉานของเมียนมานะคะ และกำลังเดินทางกลับเข้าสู่ไทย วันนี้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ทีมข่าวของเราจะติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ จากภาพคุณผู้ชมจะเห็นนะคะ เป็นภาพที่ทีมข่าวติดตามสถานการณ์ตั้งแต่ช่วงเช้า การเตรียมความพร้อมสำหรับการรับคนไทย สี่สิบเอ็ด คนนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่รัฐฉานของเมียนมาเจ้าหน้าที่ไปเตรียมความพร้อมตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ ซึ่งมีรายงานว่าคนไทยทั้ง สี่สิบเอ็ด คน เดินทางออกมาตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกานะคะ คุณโกวิทบุญธรรมไปติดตามสถานการณ์และคาดการณ์ว่าจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง น่าจะเดินทางถึงในช่วงบ่ายวันนี้ วันนี้การเตรียมความพร้อมของฝั่งเมียนมาคือประเด็นที่ ต้องมีการทำ เอ็ม โอ ยู มีการทำสัญญารวมถึงการพูดคุยว่าทั้ง สี่สิบเอ็ด คนหลังจากที่เดินทางกลับมาแล้วจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไป เนื่องจากในพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อาจจะยังคงมีการสู้รบ รวมถึงการส่งตัวคนไทยข้ามมา ต้องมีการทำอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และคนไทยอีกหนึ่งกลุ่มที่กระทรวงการต่างประเทศระบุมานะคะว่าเป็นกลุ่มที่น่าต้องติดตามและน่าเป็นห่วงมากที่สุด คือกลุ่มคนไทยที่นายจ้างหรือว่าคนที่นำไปทำงานด้วยยังไม่ยินยอมให้เดินทางกลับออกมาหรือติดต่อกับทางการไทยค่ะ
คุณผู้ชมครับ สี่สิบเอ็ด คนนี้ถือว่าเป็นกลุ่มแรกนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ครอบครัวฝั่งไทยเนี่ยรอรับอยู่ ซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะเดินทางกลับเข้าประเทศไทยกลุ่มแรกในวันนี้ช่วงบ่ายวันนี้ ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มเนี่ยคุณผู้ชมเป็นคนไทยที่ยังคงติดค้างอยู่ในเมืองเล้าก่ายจำนวน สองร้อยห้าสิบสี่ คน รัฐบาลตอนนี้ได้มีการประสานให้ทั้งหมดเนี่ยเดินทางกลับออกมาแล้วนะครับ ซึ่งจะมีการเคลื่อนย้ายไปยังประเทศจีน หลังจากนั้นทางการไทยก็จะเตรียมส่งเครื่องบินพาณิชย์ไปรับกลับมายังประเทศไทย ซึ่งเชื่อว่า สองร้อยห้าสิบสี่ คนนี้แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มที่ยังคงติดค้างอยู่ในฝั่งประเทศเมียนมาครับ